สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตเรื่องของลุงพลป้าแตน และคุณอุ๊บวิริยะนะคะ ลุงพลป้าแตน จะเดินหน้าขอโทษขอโพย คุณอุ๊บวิริยะ นะคะ พร้อมกับปิดบัญชี รับบริจาคในวันอังคารนี้นะคะโดย หมอปลา เป็นผู้ ประสานรอยร้าวให้ ถึงแม้ว่า อาจจะ ไม่สนิทใจกันนักแต่ก็รอดูต่อไปค่ะ คำขอโทษ ใช้ได้เสมอ นะคะ ขอโทษขอบคุณ ทำให้คน รัก นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผ่านพ้นนะคะ แล้วทีนี้ สำหรับคลิป เต็มๆของป้านิดในคลิปนี้ก็คือเรื่องราวนี้ได้รับ อนุญาตเผยแพร่ จากคุณบรรจง อินชื่นชม นะคะผู้เขียนบทความนี้ ซึ่งเขาได้วิเคราะห์เกี่ยวกับชีวิตลุงพลได้อย่างน่าทึ่ง ยาวหน่อยนะคะแต่ว่า ป้านิดทำคลิปออกมาเป็นตอนๆคุณบรรจง เขาได้เขียนวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวลุงพล ได้อย่างน่าสนใจจริงๆมาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิด ยู เอส เอ นะคะ คืนชีวิตให้ชัยพล นี่คือ หัวข้อเรื่องของ คุณบรรจง ที่ เริ่ม ถ่ายทอดเอาไว้นะคะ เขาบอกว่าไม่รู้วันนี้เกิดอะไรขึ้นที่กกอก เพราะตั้งแต่ออกมาเมื่อครั้งมีเหตุการณ์ม็อบ ขวางขบวน เสด็จผมก็ ไม่ได้กลับไปติดตามอีกเลย แต่ก็ยังได้เห็น ผ่านตาอยู่เรื่อยๆเป็นต้นว่า เห็นแม่สากับน้าแต่ หันมาทำธุรกิจขายเสื้อผ้าออนไลน์ ต่อมา ก็เรื่องดราม่าครอบครัวเรื่องเงินเงินทองทอง ให้พ่อแม่ใช้ จนกระทั่ง ล่าสุด มาเห็นเมื่อวาน รู้สึกจะเป็น เอฟ ซี เสียงแตก ไม่รู้ว่าเป็นยังไงหรือเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่าอีรุงตุงนางไปหมด ที่สำคัญ เห็นว่าชัยพลตอนนี้ดังแล้วหยิ่ง ดังแล้วลืมตัว คุณบรรจงบอกว่า รายละเอียดคืออะไรผมไม่รู้ เพราะที่ได้ฟังจากคลิปสั้นๆของใครจำไม่ได้แล้ว สรุปที่ผมเข้าใจคือ ชัยพลเปลี่ยนไป เอาเป็นว่าในฐานะที่ก็เคยเป็นแฟนภูเหล็กไฟ และเพื่อนส่วนใหญ่ในวันนี้พวกเราก็ล้วนต่างเคยร่วมป่ายปีนภูเหล็กไฟและผาแอกมาด้วยกัน เรื่องที่จะเล่า เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ไม่มีผิดไม่มีถูก ประเด็นที่หนึ่ง วันนี้ชัยพลเปลี่ยนไปจริงหรือ ความคิดคือไม่ใช่ ชัยพลในวันนี้ไม่ได้กำลังจะเปลี่ยนไป ตรงกันข้าม ผมมองว่า ชัยพลวันนี้กำลังจะกลับเป็นคนเดิมต่างหาก เพราะที่หลายๆคนมองว่าเขาดังแล้วหยิ่ง ดังแล้วลืมตัว จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับ ชัยพลไม่ได้หยิ่งหรือลืมตัว เพียงแต่หน้ากากที่สวมใส่มันหนักอึ้ง ตัวตนที่ถูกหุ้มห่อ มันเกินจะแบกรับต่อไปไม่ไหว ชัยพลเป็นทุกข์ครับ และกำลังโหยหาตัวเอง เพราะสิ่งที่ทุกคนเห็นกันในตอนนี้ มันไม่ใช่ตัวตนของชัยพล แต่เป็นอีกตัวตนที่สร้างขึ้นมาใหม่ ให้สอดคล้องกับโลกสาธารณะ โลกที่เปลี่ยนชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นขวัญใจผู้คน โลกที่แต่ละก้าวจะมีกล้องคอยจับภาพถ่ายทอดสด ทุกคำพูดจากปากของชัยพลจะถูกนำไปพูดต่อและขยายความ ถ้าบอกว่าชัยพล เปลี่ยนไป ที่ถูกต้องจริงๆคือ น่าจะเปลี่ยนเมื่อหลายเดือนก่อนมาแล้วตัวตนใหม่ของชัยพลในตอนนี้ถ้าถามผม จำไม่ผิดมันน่าจะเริ่มเปลี่ยนไป ในตอนที่เริ่มสร้างบ้าน ตอนที่ชัยพล เริ่มได้รับความนิยม มีผู้คนแวะเวียนมาหา ผูกข้อต่อแขนตามด้วยสิ่งของต่างๆตามลำดับ สำหรับใคร ที่ติดตามกันมาเชื่อว่า ทุกคนพอจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนั้น ลุงพลเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรบ้าง ติดตามกันคลิปหน้า นะคะ กดแชร์กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ